เจ้าหน้าที่เร่งระดมกำลังค้นหายายวัย แปดสิบ ปีพลัดหลงป่าค่ะ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากกรณีที่ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ชุดเฉพาะกิจค้นหา กู้ภัยสว่างสรรเพชร กู้ภัยตำรวจทางหลวง ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่และชาวบ้านกว่า ห้าสิบ คน ร่วมกันออกค้นหานางชื่นหลิงร่วม อายุ แปดสิบ ปี ชาวบ้านหนองเผาถ่าน อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ที่เข้าไปหาของป่าบนเขานกกระจิบ บ้านดอนขุนห้วย ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ก่อนพลัดหลงหายตัวเข้าไปในป่าเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อเย็นวานนี้นายอังคารเจียมตัวหัวหน้าชุดค้นหาเฉพาะกิจสว่างสรรเพชร พร้อมด้วยนายอุดมพงษ์สันเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ตอบโต้ภัยพิบัติจังหวัดราชบุรี ได้นำโดรนจับความร้อนมาบินเหนือบริเวณป่าพิกัดที่ยายวัย แปดสิบ ปี พลัดหลงในป่าบนเนื้อที่หลายร้อยไร่ เพื่อจับความร้อนที่ตัวยายและทำการค้นหาตัวในป่า ก่อนที่เจ้าหน้าที่ได้พบกับชาวบ้านในพื้นที่บ้านเขาลูกช้างที่เข้าไปหาของป่า จนทราบว่าชาวบ้านได้ไปพบเจอกับยายเมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมากลางป่า ก่อนได้พูดคุยสอบถามว่ายายมาจากไหน ยายวัย แปดสิบ ปีบอกว่าเดินป่าเป็นประจำไม่หลงแน่นอน ชาวบ้านจึงให้น้ำดื่มและมะม่วงหนึ่งลูกไว้ให้ท่านเพื่อแก้หิว และจะแยกย้ายกันกลับลงมาจากเขา จนกระทั่งมาทราบว่ายาย แปดสิบ ปีได้พลัดหลงป่าภายหลัง ต่อมาญาติๆของยายวัย แปดสิบ ปีที่เข้าไปค้นหาในป่า แจ้งมาว่าพบกระสอบปุ๋ยของยายตกอยู่บริเวณหุบป่าพริก ห่างจากจุดที่ยายหายไปประมาณ สอง กิโลเมตร ชาวบ้านจึงช่วยกันออกค้นหาอีกรอบ ค้นหาจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ได้มีชาวบ้านที่ช่วยกันออกค้นหาโทรศัพท์มาแจ้งญาติๆว่าพบตัวยายวัย แปดสิบ ปีแล้ว ที่บริเวณกลางป่าห้วยอวาดอนขุนห้วย ในสภาพได้รับบาดเจ็บตามตัวและดวงตา เนื่องจากล้มบนเนินเขาและโดนแตนต่อย จึงต้องทิ้งกระสอบวิ่งหนีเอาชีวิตรอด นั่งหมดแรงอยู่ใกล้กับศาลพ่อหล่อห่างจากจุดที่หายตัวไปเมื่อช่วงเช้าประมาณ สามถึงสี่ กิโลเมตร เจ้าหน้าที่จึงนำกำลังพร้อมอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเดินขึ้นไปบนเขา ก่อนนำตัวยายขึ้นบ่อและหามลงมาด้านล่าง นำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลชะอำ ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว นายมนตรีม่วงสวัสดิ์ผู้ใหญ่บ้านหนองเผาถ่านกล่าวว่า เมื่อช่วงเย็นได้ร่วมกับชาวบ้านออกค้นหายายแต่สภาพอากาศไม่เป็นใจ เพราะมีฝนตกลงมาหนักในพื้นที่ สภาพที่ไปเจอยายพบว่ายายมีอาการเจ็บขาและเจ็บที่ดวงตาไม่สามารถลุกเดินเองได้ จึงให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือดังกล่าว พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานกู้ภัยและชาวบ้านทุกหมู่บ้านที่เข้ามาร่วมกันช่วยค้นหายายจนเจอและปลอดภัยดีส่งกลับคืนญาติแล้ว